กลัวที่สุดคือการฉีดยาชา เหมือนผึ้งต่อย เสร็จปุ๊บต่อไปเป็นการเลเซอร์เหงือกโอ้ย คือเราคิดไม่ถึงตอนทำพวกซูชิตอนที่มันแบบไฟจุดอย่างเงี้ยแล้วแบบลนเนื้ออะไรเงี้ยอุ้ยมันอย่างนั้นแน่เลยอะเครียดมากทุกคนแบบถ้าหมดยาชาทำไงวะเนี่ยทั้งเลเซอร์เหงือกทั้งอะไรแบบ สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้ตอนนี้เวลานี้เราอยู่กันที่ เอ เอล ซี Hospital ค่ะนี่เน่เน่เน่มาทำสวยอีกแล้ว มันอย่าหยุดสวยมันหยุดสวยไม่ได้เพราะว่ามันต้องสวยขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอายุเราขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ต้องห้ามหยุดสวย วันนี้เรามาทำในส่วนของ อ่า อ่า
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
อ่า อ่า เราจะมาให้คุณหมอที่ เอ แอล ซี นะคะ ออกแบบรอยยิ้มให้เราค่ะทุกคน เฮ้ย ยิ้มเป็นตั้งแต่เกิด จะมาออกแบบรอยยิ้มอะไร จริง ๆ แล้วมันมีค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะมียังไงฟุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่จริงให้เล่าความจริงไหม แอบมาปรึกษาคุณหมอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้ว วันนี้ก็จะมาสรุปกับคุณหมอว่า เอ๊ะ ที่คุณหมอเนี่ยบอกว่าจะออกแบบรอยยิ้มให้เราเนี่ย ออกแบบยังไงหรอ หรือว่าจากยิ้มแบบนี้ให้เป็นอย่างนี้หรอ หรือว่าอย่างนี้ก็ไม่รู้
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
แต่บอกเลยว่ากลับไปเนี่ยคือยิ้มสวยทุกคน ซึ่งฟุกก็รู้ว่า เอ้ยเราก็ยิ้มสวยนะ อ่ะแต่คุณหมอว่าเรายิ้มสวยได้มากกว่านี้ เขาจะออกแบบเลยว่าเราจะยิ้มสวยยังไง หรือเราอยากได้ยิ้มเหมือนดาราฮอลลีวูดก็ทำได้ อ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอคุณหมอกัน เอาจริงแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะว่าก็ยิ้มอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดอ่ะ คุณหมอจะมาเปลี่ยนรอยยิ้มเราได้หรอ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกัน ใช่ค่ะทุกคนที่โรงพยาบาล เอ แอล ซี นะคะ มีชั้น เจ็ด ค่ะทุกคน ชั้น เจ็ด ก็คือเป็นในส่วนของ Cosdent by เอ แอล ซี ก็คือแผนกเกี่ยวกับรอยยิ้มช่องปากต่างๆนะ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะออกแบบอะไร คือครูก็พูดได้แบบมามาหาสิมาที่บ้านสิเดี๋ยวจะออกแบบรอยยิ้มให้อะไรเงี้ย อ่ะมาอ้าวคุณหมอเพิ่งหันมาเจอ นี่คือคุณหมอนะที่ดูดูแลรอยยิ้มของฟลุ๊คนะคะ เชิญค่ะทุกคนเชิญ
สวัสดีครับ
เป็นไงล่ะบอกแล้วไม่ได้โกหกอาทิตย์ที่แล้วมาเจอคุณหมอไปแล้วรอบนึง ถ่ายลงถ่ายรูปไปบ้างแล้ว แต่ว่าอันนี้ไม่ได้แต่งหน้าก็จะเหมือนแบบว่าน้องชายอะไรบ้าง และนี่คือคุณหมอแดนถูกต้องไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ยังไงล่ะ คุณหมอออกแบบรอยยิ้มเนี่ยมันมีจริงไหม
เป็นศาสตร์ที่ตอนเนี้ยกำลังฮิตอยู่ในเทรนด์มาก
นั่นไงอ่ะเดี๋ยวเจอคุณหมอตรงนี้เลย
อืม
อันนี้ไม่ได้เป็นรายการนะ แต่อยากรู้ว่าคุณหมอจะเปลี่ยนรอยยิ้มให้หนูได้จริงเหรอ
คือเอาอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรกอะได้รับโจทย์มาว่าคุณฟลุ๊กอะอยากเปลี่ยนแปลงรอยยิ้มหมอก็ไปส่องใน
ค่ะ ค่ะ
YouTube ในเพจของเราคือดูแล้ว ปังแน่
อ๋อคือเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้คือจริงๆเห็นของฟลุ๊กเองก็ดูแลหลายๆคนอยู่แล้วใช่ปะทีเนี้ยพอเรามาโฟกัสที่เรื่องของรอยยิ้มเนี่ยปัญหาเดิมมันพอมีบ้างแต่ไม่ใช่โอ้โหเราถึงขั้นติดลบขนาดนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ อืมเพราะทุกคนงงว่า เอ๊ะ จะมาปรับรูปปากหรือจะมาฉีดฟิลเลอร์เปล่า ไม่ใช่นะคะ คือการทำฟันนั่นเอง
อืม ใช่
นั่นแหละ
แต่ว่าเอาจริงๆนะศาสตร์เนี้ยมันไม่ได้เน้นที่แค่ว่าเราจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องฟันอย่างเดียวคือสิ่งสำคัญเวลาที่เราดูแลรอยยิ้มอะรอยยิ้มมันไม่ได้มีแค่ฟันไงมันจะประกอบไปด้วยฟันริมฝีปากแล้วก็หน้าเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องมาระเบิดหน้ากันก่อน
อืม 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 อ่า
ว่าเฮ้ยหน้าเราเป็นแบบนี้จะออกแบบยังไงให้มันเข้ากับเราแล้วก็บุคลิกที่เป็นยังไง
อืม อ่า
แล้วก็ตอนแรกที่เคยคุยกันไว้เนี่ยคือน้องฟลุ๊คเองมีโจทย์หินมาให้กับหมออยู่แล้วว่าอยากได้เป็นสายฝอฮะ
อ่า
สายฝอเนี่ยจัดไป
อยากแบบรอยยิ้มเหมือนฮอลลีวูดทำได้ไหมครับคุณหมอ
เออ ทำได้ทำได้
ทำได้อยู่แล้วเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเวลาคุยกันอะฟันอะเป็นสิ่งแรกที่ต้องเห็นก่อน
เออ แต่ต่อให้เป็นแบบว่าสไตล์ฮอลลีวูดอะไรนู่นนี่สุดท้ายมันจะต้องเป็นสไตล์ฮอลลีวูดที่เป็น
ตัวเราเองเหมือนเดิมนะคะ
ฟลุ๊คกะล่อน ว่าแบบออกมาแล้วแบบเอ้ย character ของเราเนี่ยเป็นแบบนี้ฮอลลีวูดในแบบไหน
อืม อ๋อนี่พูดถึง character ด้วยใช่ไหมคุณหมอ
ถูก
อืม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะสรุปเป็นยังไงนะคะทุกคน
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายรูปกันก่อน
ได้ค่ะคุณหมอ ทุกคนคะและนี่คือชายแต่งกายร่างคล้ายหญิงนะฮะ อันนี้คือรอยยิ้มนะฮะ ซึ่งอู้ my god เอาจริงถ้าแบบตรงๆลอยๆ คือเราถ้าเราไม่ได้สังเกตอ่ะ มันก็อาจจะแบบไม่รู้สึกว่าแบบมีอะไร แต่แบบโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าแบบเราส่องกระจกทุกวันหรือเราถ่ายรูปถ่ายแบบอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันมีจุดที่แบบเราสามารถสวยขึ้นได้อีกอะไรเงี้ย อย่างเช่นเลยคือฟันตอนนี้นะฮะอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นคือยังไงนะคุณหมอลองให้คุณหมออธิบายนิดนึง
ครับ หลักๆตอนแรกที่คุณฟลุ๊คมาปรึกษาหมอคือเรื่องของสีแหละว่าเออสีมันดูยังเข้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันดูสว่างขึ้นแล้วยิ่งถ้าเป็นในแนวสไตล์ฮอลลีวูดเงี้ยคือมันก็ต้องขาวขึ้นเลย
ค่ะ อ่า อืม ค่ะ อืม
แต่นอกเหนือจากนั้นเวลาที่เราดูโดยรวมทั้งหมดเสร็จปั๊บสิ่งที่เราเห็นคือตอนนี้จะมีเรื่องของตำแหน่งเหงือกที่สองข้างอ่ะยิ้มแล้วมันดูไม่เท่ากันก็จะเอ๊ะอะไรมันดูเบี้ยวๆทั้งที่เราพยายามทำหน้ามาหลายอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ อืม อ่า อ่าอุ้ยคุณหมอพูดแรงเหมือนกันนะ พยายามทำหน้ามาหลายอย่าง
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าดูแลดูแลตัวเองดูแลตัวเองเออ
<laughs> อ่าโอเคคุณหมอได้ค่ะ
ดูแลตัวเองนะแล้วก็ดูแลหลายๆอย่างเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่บางทีเราอาจจะแบบเอ้ยมันก็พอได้อยู่ตอนนี้เรามันเริ่มมาเก็บรายละเอียดละก็คือตอนนี้เห็นสองข้างจะดูมันเฮ้ยทำไมมันดูเบี้ยวๆข้างนี้มันจะดูเต็มกว่าแต่ข้างนี้มันจะดูแบบเล็กๆกว่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งสิ่งที่เราเห็นปั๊บเวลาเรายิ้มกล้ามเนื้อยกสองข้างจะเห็นว่าข้างเนี้ยจะเห็นมีเนื้อเหงือกเนี่ยที่มันโชว์ลงมาเยอะกว่าส่วนข้างเนี้ยจะเห็นน้อยกว่าก็ตอนนี้มันก็เลยเห็นว่าข้างเนี้ยมันจะดูเท
โอเค อืม อ่า อ่า อืม อ่า
อ่าอันนี้คือเรื่องหนึ่ง
แล้วฟันมันต้องเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกต้องไหมครับคุณหมอ
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่แล้ว
อันนี้เป็นจัตุรัสถูกต้องไหมครับ
คือข้างเนี้ยผืนผ้าชัดอันนี้ก็ผืนผ้านะแต่ว่าซี่เนี้ยซี่เจ้าตัวเล็กอันเนี้ยจะดูป้อมๆมันจะดูกลมๆออกแนวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราอยากให้แบบดูสาวสะพรั่งอย่างเงี้ยอ่าเราก็ทำให้มันดูเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเต็มๆขึ้นมาแล้วอย่างเขี้ยวเนี่ยเขี้ยวสองข้างนี้ก็จะดูแบบแหลมจับอย่างนี้เลยอันนี้ก็จะมนแล้วก็ปลายตัดหน่อยเดี๋ยวเราก็มาเก็บรายละเอียดตรงนี้อีกทีนึงนะครับ
อ่า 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 อืม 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 นะ อ่า ก็คือเราสามารถออกแบบฟันเราได้ด้วยมาปรึกษากับคุณหมอต่างๆเนาะ
ใช่ อืม
ค่ะดูว่าความหมายที่ฟลุ๊คบอกหมายถึงว่าไม่ใช่แบบว่าคุณหมอออกแบบรอยยิ้มให้คือให้คุณหมอทำทุกอย่างนะคือเราก็มาปรึกษาคุณหมอแบบว่าเออเราอยากได้แบบสามารถ reference มาให้คุณหมอดูได้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่
คือแบบอยากได้ฟันแบบนี้อะไรเงี้ยคือสามารถแบบปรับได้ให้สั้นให้ยาวเคี้ยวเอาไหมหรือไม่เอาอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้ชัดเจนค่ะทุกคนว่าแบบอย่างชัดเจนเลยคือฟันล่างของฟลุ๊คตรงเนี้ยเคยดัดมาแล้วก็มันล้มนะฮะ
อืม จะเห็นเลยว่าไอ้ตรงส่วนบริเวณตัวเนี้ยมันจะแบบจะแงบขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบเอ้ยฟันเราดูไม่เป็นระเบียบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยทีนี้การแก้ไขอย่างเรื่องฟันล่างมันก็มีได้อยู่สองแบบหนึ่งไปจัดฟันใหม่
อ่า ค่ะ อ่า
อ่าซึ่งฟลุ๊คก็บอกว่าไม่อยากจัดแล้วอย่างเงี้ยเอออยากอะไรที่เป็น
<laughs> ค่ะ
shortcut แล้วค่อนข้างไว
อ่า
ก็คือเราจะใช้วิธีการคือเทคนิคในการทำคือวีเนียร์เนี่ยแหละปรับให้ที่มันดูโดขึ้นมาอย่างเงี้ยให้มันดูเรียบเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วให้สีเนี่ยมันเนียนกันทั้งหมดอีกทีนึง
ค่ะ อืม อ่า
นะครับเราจะได้เวลาออกหน้ากล้องพูดอยู่กับกล้องเงี้ยมันจะได้มั่นใจหัวเราะได้เต็มที่ไม่ต้องมาแบบปึ๊บเสร็จแล้วก็ปิดปากอะไรเงี้ยเออ
อ่า ไอไออ๋อก็คือเพิ่มความมั่นใจด้วยนะคะ
เพิ่มความมั่นใจ จากปกติที่มั่นใจอยู่แล้ว
มั่นใจอยู่แล้ว
ก็ขึ้นไปอีก
ไปอีก
เออเดี๋ยวสิ่งที่เราจะทำกันต่อเนอะเดี๋ยวเราจะสแกนฟันกันนะครับจะได้
ได้ค่ะ
copy รูปร่างฟันของเรามาอยู่กับข้างนอกกัน
ได้ครับ
เดี๋ยวตอนที่เราแก้ไขเนาะจากที่มันดูแบบตรงนี้มันเอียงๆพอเราทำเสร็จเราจะเรียงตัวเนี้ยให้เป็นตัว U ที่สวยงามเลยพร้อมกับ
เป็นตัวแบบตัว M ตัว A อย่างงี้ได้ไหมต้องเป็นตัว U อย่างเดียว
อยากได้ไหม อ่า ถ้าตัว เอ็มเราก็จะไม่เหมือนใครเออเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
คุณหมอ คุณหมอก็ ครั้งหน้าคุณหมอก็จะเริ่มทำจริงแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวอันนี้หมอจะกลับไปดีไซน์รูปร่างตามที่คุยกันก่อน
อืม หนูต้องนอนประมาณกี่ชั่วโมงครับคุณหมอบนล่าง
เอ่อประมาณสักสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
เห็นไหมล่ะ
ช่ำๆได้ค่ะคุณหมอขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ทุกคนคะวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่โรงพยาบาล เอ แอล ซี แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่โรงพยาบาล เอ แอล ซี นะ เป็นสตูของ เอ แอล ซี นะคะ ก็คือว่าจะมาถ่าย before fun นะคะ เพราะว่าต่อจากอาทิตย์ที่แล้วก็คือว่าเราจะมากรอฟันแล้วก็ใส่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่พลอยเป็นตัว ใช่ไหมล่ะตัวนั้นแหละ
ตัวชั่วคราว
ตัวชั่วคราวหรือว่า mock up ถูกต้องไหมพี่พลอยวันนี้จะใส่เป็นตัวชั่วตัวชั่วคราวแล้วก็กรอฟันจริง
ใช่
แล้วก็ให้เราดูว่าสีกับทรงเนี่ยเราโอเคไหม คุณหมอจะให้เราอยู่กับไอตัวชั่วคราวนั้นน่ะไปก่อนสักสองปี สองอาทิตย์นะอือไปเรื่อยเลย สองอาทิตย์ เราจะผ่าน before ก่อนว่าก่อนทำกับหลังทำเป็นยังไงนะคะ ทุกคนคะในถึงที่ เอ แอล ซี Plus Day แล้วนะคะทุกคนชั้น เจ็ด ที่โรงพยาบาล เอ แอล ซี นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะรอคุณหมอแล้วนะคะ reference ที่ฟลุ๊คให้คุณหมอเนี่ยก็คือเป็นฟันของเมดิสันเบียที่เขาจะมีแบบฟันคู่หน้าที่แบบเด่นหน่อยแล้วก็ไล่ตามลำดับไปแล้วก็แต่แต่ว่าเขาไม่มีเขี้ยวแต่ฟลุ๊คเนี่ยมันบอกว่าอยากให้มีเขี้ยวไว้นะคะคือก็เลยเอาเขี้ยวไว้สองข้างนะฮะซึ่งปกติเป็นคนที่ไม่ได้กลัวหมอฟันแต่เป็นคนไม่ชอบทำฟันเลยเพราะว่าไม่ชอบอ้าปากนานๆเพราะมันเมื่อยแล้วฟลุ๊คเป็นคนชอบติดกลืนน้ำลายแบบบ่อยๆอ่ะแต่วันนี้เราต้องทำให้รอยยิ้มของเราสวยขึ้นนะเราก็ต้องยอมอ้าปากสี่ชั่วโมงค่ะทุกคนคือสี่คือเสร็จหรือประมาณสี่ห้า
ประมาณ
สี่ห้าอาหารเห็นเวลาเพิ่มอีกชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เข้ามาเจอคุณหมอแล้วนะคะนี่
สวัสดีครับ
คุณหมอเพิ่งแจ้งเมื่อกี้ว่าเดี๋ยววันนี้จะมีเลเซอร์เหงือกด้วยใช่ไหมคุณหมอก็คือเป็นการตกแต่งฟันเลยแล้วก็ใส่ตัวชั่วคราวนะคะ
ใช่ครับ ใช่
มาค่ะทุกคนพร้อมหรือเปล่าคะถามตัวเอง <laughs>
เราลงยาชากันนะสบายสบาย นี่แหละผ่านขั้นตอนที่เจ็บที่สุดแล้วมีแค่นี้เลย
จริงเหรอ
อืม
คุณหมอได้จิ้มเข็มปะ มันไม่รู้สึกเลยอ่ะสาบานคือนั่งลุ้นว่าคุณหมอจะจิ้มตอนไหนแล้วก็ไม่เจ็บอ่ะอยากคุณหมอยื่นเท้ามาอยากกราบ
เรานวดนะ ยิ่งเข้มยิ่งขาว
ไอ้ปากไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนเพิ่งต่อยต่อยนานยังเพิ่งต่อย
นี่นะเทคนิคอ่านนะมัน control ไม่ได้นะ
<laughs> No, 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 no.
เชื่อไอ้โดนปากไม่รู้ว่าโดนแล้วอ่ะ
Dina dina rika suku <laughs> bara.
หมอไม่รู้สึกเลยเลยอ่ะปากบวมมากหรือเหมือนเดิม
ลองอีกรอบหนึ่ง
นิดหน่อยปากเบี้ยว
นั่นไวจังครับคุณหมอ
ก็คนไข้เก่งอ่ะ ช่วยเราได้เต็มที่เลยเนี่ย
แต่คุณหมอช่วยยืนยันกับผมทีได้ไหมคะว่าเป็นยาชาไม่ใช่ผึ้ง ไม่ใช่ผึ้งไม่ใช่ต่อ ทุกคนคะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> จะบอกว่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยใส่ตัวชั่วคราวเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ จริงๆไวมากค่ะทุกคนแค่ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆค่ะทุกคนสรุปกับคุณหมอว่าจริงๆอยากได้ขาวกว่านี้อีกแต่ว่าอันเนี้ยก็คือในกล้องคือสวยมากๆแล้วนะคะแต่ว่าก็สรุปกับคุณหมอแล้วว่าขอขาวขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวยังไงมาดูวันวันที่ใส่ตัวจริงนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่เราบอกเลยว่า <laughs> อ่ะ อ่ะ ฟันสวยมาก เดี๋ยวจะขึ้น before after ให้ดูแบบว่าที่เป็นตัวชั่วคราวกับ before นะคะทุกคนบอกเลยว่าเอาจริงมันนิดนึงแต่มันเห็นว่าแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยทุกคนว่ามันต่างไปเลยอะค่ะก็ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะนี่คุณหมอยังไม่ไปนี่นะคะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะทุกคนคะนี่ก็จะเป็นรูปอันนี้ที่ก่อนทำนะคะแล้วก็อันนี้หลังทำแต่แบบใส่ตัวชั่วคราวนะคะยังไม่ใช่ตัวจริงนะคะนะคะเขียนคิ้วไม่เท่ากันนะคะวันนี้ นะคะเอาจริงๆไม่ได้ว่าต่างน้อยนะต่างเลยอันนี้เหมือนเทปปั้นมาแล้วถูกตั้งมาแล้วว่าแบบฟันต้องเป็นหนึ่ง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 นี้เป็นหนึ่งเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ แล้วก็ที่ตายกอันนี้เป็นหมอตุกนะคะเผื่อใครสงสัย
อ่าแล้วปาก
นี่หมอตุกปากเป็นหมอดา
อ่าเห็นไหมล่ะ
ฟันหมอแดน
<laughs> เห็นไหมล่ะ
นี่เห็นไหมล่ะ ทุกคนคะ วันนี้วันจริงแล้วค่ะทุกคนที่เราจะมาใส่วีเนียร์นะคะฟลุ๊คไปหาคุณหมอล่าสุดคือวันที่แปดเมษายนถูกต้องไหมคะที่เราไปใส่ตัว mock up ก็คือตัวชั่วคราวและตอนนี้ดูดิมันหลุดมันหักไปเยอะมากเลยค่ะเหลือซี่กลางเหลือสองซี่ครึ่งหนึ่ง ข้างล่างก็เหลือแค่สี่ซี่ห้าซี่ตรงนี้นะคะก็คือฟลุ๊คก็กินนู่นกินนี่ไม่ค่อยได้ระวังอะไรแต่นี่คือตัว mock up นะคะแล้วคุณหมอเขาไม่ได้ใส่กาวให้เราเยอะแต่ไม่ใช่ว่าตัวจริงเราจะเป็นแบบนี้ค่ะตัวจริงก็คือสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยแค่ระวังการกัดอะไรที่มันแบบแรงหน่อยคือใช้ชีวิตเหมือนปกติเลยเพราะมันเหมือนฟันจริงของเราเลยวันนี้เป็นวันที่เราจะได้ใส่ของจริงแล้วค่ะฟันเราจะสวยรอยยิ้มเราจะสวยแล้วนะคะทุกคนและนี่คือชุดมาโรงพยาบาลแล้วค่ะทุกคนมาทำฟันนะคะชุดมาทำฟันนะคะ ทุกคนคะเจอคุณหมอแล้วนะคะนี่อย่างนี้ถือว่าหลุดเยอะไหมคะคุณหมอ
โอ้เกือบหมดแล้วครับ
วันนี้คือสวยแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ทั้งบนทั้งล่างเลยเดี๋ยวให้ดู
วันนี้จะสวยแล้วนะคะทุกคนนี่คือชิ้นงานที่จะใส่วันนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ่
ใช
อืม ขาวสะใจเหลือเกิน
แบมือแบมืออ่านี่คือหน้าตาตัวจริงแล้ว
นี่ค่ะทุกคนของจริงที่จะอยู่บนปากเราแล้วนะคะขอบคุณนะคะคุณหมอแล้วก็ดีว่าวันนี้มีถ่ายงานตอนสามทุ่มพอดีด้วยค่ะคุณหมอ
อ่า อ่าก็จะได้เริ่ม
ได้เปิดซิงเลยนะคะ มาค่ะทุกคนพร้อมเลยไหมคะฟลุ๊คพร้อมแล้วค่ะไปเริ่ม
ขอโทรศัพท์น้องฟลุ๊คหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะต้องบอกแบบนี้เพราะบางคนเข้าใจผิดว่าแบบ
นี่ค่ะ
อ๋อเรือหน่อยดิว่างอ่ะ
อยากแปลให้จังเลย
อ่าเดี๋ยวหมอแปลให้เดี๋ยวหมอแปลให้
<laughs>
อ๋อคือคุณหมอหน่อยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องฟลุ๊คต้องการต้องการคำปรึกษาจากน้องมันครับ
ครับผม
อ่าทีนี้ข้างนี้จะเน้นเรื่องความใสนะส่วนข้างเนี้ยจะเน้นความสว่างอีกนิดนึงจะถามว่าขาวไหมก็ค่อนข้างสว่างแล้ว
ข้างสว่างก็สวยนะครับ
อืมเออ โอเค
โอเค confirm เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวนะพอติดแล้วติดเลยนะแก้ไม่ได้แล้วนะ
เฮ้ยพูดอย่างงี้ดิ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ยินดีคร
คุณหมอัเป็นไงบ้างคะให้คุณหมอพูดก่อนละกันนะฟุกยังงงๆอยู่
บ ก็ตอนนี้ติดวีเนียร์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็สีก็ได้สมใจตามที่อยากได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รูปทรงเนี่ยโดยเฉพาะอันนี้คือสายฝอเลย เวลาที่ปล่อยปากเพเยอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไว้เดี๋ยวพอหมดฤทธิ์ยาชาแล้วลองไปใช้งานดูนะครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะกลับมา
ค่ะ ได้ค่ะคุณหมอ
recheck กันว่าหลังจากใช้งานจริงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนคะวันนี้ก็หลังจากได้ไปลองใช้ฟันนะคะที่คุณหมอให้ไปลองใช้ก็ไปลองใช้มาประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่คุณหมอนัด recheck นะคะทุกคนเดี๋ยวขอเข้าไฟดีกว่าเราไปใช้งานมาเนี่ยเราแบบมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็คือส่วนตัวมีในใจแล้วแหละว่าแบบเราติดตรงไหนบ้างหรืออะไรยังไงแต่โดยส่วนรวมก็สวย เอาจริงก็คือสวยโดยรวมคือสวยเลยแต่ว่าฟุกรู้สึกว่ามันแอบแน่นๆปากหรือแค่ฟุกยังไม่ชินหรือว่าอะไรเงี้ยก็เลยจะลองถามคุณหมอก่อนแต่โดยสองสองซี่หน้าคือชอบมากตอนนี้ก็เพิ่งถ่ายให้กับ เอ แอล ซี เสร็จนะคะเรื่องฟันวีเนียนะคะสวยมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะนี่ ทุกคนคะวันนี้มา recheck กับคุณหมอนะคะนี่
อ่า
วันนี้คือยังไงนะคะขอ recheck ในเรื่องของ
ก็เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงว่าหลังจากใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันเอ่อใช้ทุกอย่างโอเคไหมมีอะไรอยากปรับรูปร่างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาเก็บ
อื ม
detail ตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะเตรียมพวกอุปกรณ์ป้องกันต่างๆน่าจะเป็นตัวอุปกรณ์พวกนี้เลยอ่า
อ่า นี่ค่ะทุกคน
จะเป็น retainer แล้วก็ night guard พวกเนี้ยนะครับเพื่อคงสภาพฟันแล้วก็ดูแลต่อ
ค่ะ อ๋อ ค่ะส่วนตัวชอบทุกอย่างเลยค่ะทุกคนแต่เอาจริงในกล้องใหญ่อะค่ะไม่รู้สึกว่ามันคับนะคุณหมอ
อืม
แต่เหมือนเวลาหนูแบบว่าถือโทรศัพท์เซลฟี่หนูรู้สึกว่า
ดูเต็ม
มันมันดูเต็มหรือว่าแค่ยังไม่ชินคุณหมอ
บอกว่ายังไม่ชิน
โอเคต้องลองใช้ก่อนเนาะ
ใช่แล้วถ้าอยากเอาออกเราเอาออกได้อีก
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เฮ้ออืม
โอเค
อืม อืม
อืมเบา
อืม อืม
ๆเอาดึงดันพร้อมกันดิ
ยัง หาฟันซี่สุดท้ายแล้วดันขึ้น
เอ อ
โอเคค่ะ จะมาสรุปจบปิดคลิปให้ดูแล้วก็จะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้งานต่างๆเพราะตอนนี้ฟลุ๊คยังพูดไม่ได้เพราะว่าฟลุ๊คก็ใช้มาแค่ ห้าหก วันนะคะ แล้ววันนี้ก็คือเป็นวันที่คุณหมอนัด recheck อะเราทำอะไรบ้างแล้วมันคืออะไรแก้ปัญหาอะไรของเราแล้วกันนะคะขอย้อนกลับไปก่อนก็คือว่าฟลุ๊คอะอย่างที่ทุกคนเคยเห็นว่ามันเคยทำวีเนียร์แล้วของฟลุ๊คทำที่ เ Cosdent by เอส แอล ซี ก็คือทำที่โรงพยาบาล เอส แอล ซี ชั้น เจ็ด นะคะทุกคนในส่วนของทันตกรรมทำไมฟลุ๊คถึงทำเอาจริงๆก็คือเห็นมันทำมารู้สึกว่าฟันมันสวยมากๆฟันบนมันสวยมากๆมันทำมาแปดซี่บนนะคะไม่ทำฟันล่างคือต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยราคาค่อนข้างจะสูงที่ฟลุ๊คทำคือเซรามิกวีเนียร์ที่ดารา Hollywood ทำหรือดาราบ้านเราทำกันหมดต้องยอมรับเลยว่าแพงซี่หนึ่งอ่ะเป็นหมื่น up ของมันทำเฉพาะแปดซี่บนอ่ะก็เกือบแสนเหมือนกันนะฮะอ่ะมาเล่ากันว่ามันคืออะไรวีเนียร์มีสองแบบก็คือเซรามิกกับ composite veneer ของฟลุ๊คคือวีเนียร์แบบเซรามิกก็คือการใช้วัสดุที่เป็นวัสดุของเซรามิกมาแปะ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 หน้าผิวฟันแต่ก่อนจะแปะหน้าผิวฟันเราต้องกรอฟันจริงก่อนกรอเพื่อให้มีพื้นที่ในการที่จะวัสดุมาแปะทีเนี้ยยิ่งสมัยเนี้ยอย่างที่ฟลุ๊คทำล่าสุดเนี่ยมันเป็นเทคนิคใหม่ๆแล้วคือมันไม่ต้องกรอฟันเยอะเลยเดี๋ยวฟลุ๊คจะขึ้นรูปฟันที่ฟลุ๊คกรอแล้วให้ดูนะฮะแทบไม่ได้น่าเกลียดเลยแต่ถ้าเทียบไปแต่ก่อนอ่ะเขาจะกรอเหลือจนซี่เล็กๆๆๆๆๆๆๆซึ่งเดี๋ยวนี้เขากรอน้อยแล้วแล้วอย่างฟลุ๊คไม่มีปัญหาฟันก็คือกรอน้อยมากนะกรอน้อยมากๆข้อดีของเซรามิกวีเนียร์คือทนทานแข็งแรงเทียบเท่าฟันจริงและฟลุ๊คขออ่านนะฮะข้อข้อดีของเซรามิกคือผิวหน้าฟันเนี่ยจะเรียบและมันยากต่อการติดของคราบต่างๆนะฮะลดการอักเสบของเหงือกด้วยนะฮะปรับเรียงของฟันแทนการจัดฟันได้เช่นอ่ะฟันล่างฟลุ๊คเดี๋ยวฟลุ๊คขึ้นรูปไปดูฟันล่างฟลุ๊คอาจจะเกไปเกมาอย่างเงี้ยซึ่งดัดฟันมาแล้วมันล้มก็ไม่ต้องไปดัดอีกนะครับไม่จำเป็นไอตัววีเนียร์เซรามิกเนี่ยสามารถแก้ไขได้เลยโดยการกรอออกแล้วก็แปะเข้าไปเลยนะฮะสีฟันดูขาวสว่างขึ้นดูเป็นธรรมชาติเนื่องจากเซรามิกมีความโปร่งแสงนะฮะแล้วก็สามารถเพิ่มความยาวความสั้นของรูปทรงฟันเราได้นี่คือฟันฟลุ๊คก่อนทำเห็นไหมว่ามันจะสั้นแล้วก็เล็กและนี่คือปัจจุบันอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูด้วยนะฮะฟันฟลุ๊คยาวขึ้นเพราะว่าฟลุ๊คใช้รูปเมแกนฟ็อกกับรูปเมดิสันเบียร์ให้คุณหมอดูเพื่อออกแบบมาเป็นทรงนี้นะฮะก็คือช่วยแก้ปัญหาเรื่องฟันบิ่นฟันแตกและสีฟันไม่มี drop นะฮะสวยงามตลอดอายุการใช้งานเนื่องจากเซรามิกไม่ดูดสีไม่มีกลิ่นมีความแข็งแรงทนทานมากช่วยส่งเสริมความแข็งแรงให้กับตัวฟันด้วยนะคะส่วน composite veneer เนี่ยฟลุ๊คไม่ได้ทำแต่ฟลุ๊คจะเล่าคร่าวๆให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไงนะฮะ composite veneer คือการใช้วัสดุอุดสีเหมือนฟันสร้างรูปร่างของฟันขึ้นมาใหม่โดยตรงในปากในวิธีนี้จะมีการกรอฟันหรือไม่มีไม่มีการกรอฟันก็ได้ขึ้นอยู่กับสภาพการสบฟันของคนไข้คือการอะไรเงี้ยของคนไข้นะฮะข้อดีเป็นวีเนียร์อีกชนิดหนึ่งที่รับความนิยมเหมือนกันนะเนื่องจากใช้เวลาทำเร็วมาก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็เสร็จแล้วในครั้งเดียวมีความสวยงามเท่าหรือใกล้เคียงฟันธรรมชาติค่าใช้จ่ายถูกกว่าเซรามิกวีเนียร์สามารถซ่อมแซมได้ในบางส่วนในกรณีที่มีการแตกหักเกิดขึ้นข้อเสียเลยความแข็งแรงน้อยกว่าตัวเซรามิกที่ฟลุ๊คทำนะฮะอายุการใช้งานสั้นกว่านะฮะอาจมีการเปลี่ยนสีของตัวฟันเคลือบฟันได้เนื่องจากวัสดุเนี่ยมันดูดซับสีนะฮะแล้วก็ความสวยงามในเรื่องของเงาความธรรมชาติความแบบสวยอะน้อยกว่าตัวเซรามิกวีเนียร์นะคะเซรามิกวีเนียร์เลยแพงกว่าตัว composite คร่าวๆวันนี้อ่ะแล้วราคานะฟลุ๊คให้คร่าวๆนะฮะที่ Cosdent by เอส แอล ซี นะฮะเซรามิกวีเนียร์นะคะปกติซี่ละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทราคาโปรโมชั่นเมื่อทำตั้งแต่เจ็ดซี่ขึ้นไปเหลือ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะส่วน composite veneer เนี่ยราคา ห้าพัน บาทต่อซี่นะฮะของฟลุ๊คทำทั้งหมด สิบหก ซี่นะฮะก็ประมาณเกือบ สองแสน บาทเหมือนกันนะคะต่อไปจะมาเล่าถึงตอนทำบ้างว่าแบบประสบการณ์ต่างๆตอนทำความรู้สึกเป็นไงต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ฟลุ๊คกลัวที่สุดคือการฉีดยาชาคุณหมอก็บอกเลยว่าก็คือมีขั้นตอนเดียวที่เจ็บก็คือการทำการฉีดยาชาฟลุ๊คก็ลุ้นมากพอถึงปุ๊บอ่ะจะฉีดยาชาแล้วนะที่ฟลุ๊คเห็นที่อื่นเนี่ยเขาว่าจิ้มยาชาไปเลยน้ำตาไหลทุกคนแล้วเนี่ยเราจิ้มไปในเหงือกอ่ะทุกคนนึกออกปะฟลุ๊คก็หันไปหาพี่คนที่แบบดูแลฟลุ๊คอ่ะไม่เจ็บคุณหมอแดนอ่ะฉีดยาชาไม่เจ็บฟลุ๊คคิดในใจค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเนาะยาชาเนาะจิ้มเหงือกเนาะพอถึงวันที่ฟลุ๊คต้องทำจริงๆอ่ะมันปิดอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเปิดแต่ปากให้คุณหมอดูเราไม่เห็นอะไรเลยเราแค่ได้แต่ยินเสียงคุณหมอบอกว่าอ่ะจะฉีดยาชาแล้วนะอ่ะคุณหมอว่าเดี๋ยวขอลงอันนี้ก่อนนะเป็นแบบสเปรย์ยาชาก่อนอะไรเงี้ยฟลุ๊คก็ไม่รู้หรอกคืออะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บหนึ่งอ่ะบ้วนปากเออคุณหมอฉีดยาชาหรือยังคะฉีดแล้วฉีดเยอะมากเลยแปดจิ้มไปแปดรู เหรอคะอลิฟฉีดฉีดฉีดแล้วเข็มน่าจิ้มน่ากลัวมากอลิฟบอกเงี้ยฟลุ๊คว่า ไม่รู้สึกเลยอยากกราบเท้าหมอมากแล้วคือคุณหมอยื่นเท้าหนูหนูอยากกราบเท้าคุณหมอเพราะว่าเป็นการฉีดที่ไม่มีความรู้สึกอะเข็มจิ้มไปตอนไหนไม่รู้ตอนที่ลูกมาบ้วนปากอะคือแบบ คือปากมันเหมือนมันบวมแต่จริงมันไม่ได้บวมคือเหงือกเหงือกมันชาแล้วจะเห็นได้ว่าน้ำมันพุ่งเลยฟุกบ้วนน้ำมันน้ำมันพุ่งออกมาเพราะปากฟุกขยับไม่ได้มันชาเดี๋ยวฟุกขึ้นวิดีโอให้ดูนั่นนะคือหลังจากวันนั้นก็คือไม่กลัวเลยว่าจะฉีดยาชาเรื่องตอนตอนทำวีเนียร์เพราะว่าต้องฉีดหมดสองรอบใช่ไหมก็คือรอบวันนั้นแล้วก็รอบวันจริงเพราะนั่นคือวัน mock up เสร็จปุ๊บต่อไปเป็นการเลเซอร์เหงือกโอ้ย คุณหมอบอกไม่เจ็บหรอกแต่เราอะนึกออกปะตอนที่คุณหมอมาลองอะไรบอกว่าฟุกเขาจี้ใส่กระดาษแล้วมันกระดาษไหม้เลยคือแบบคือเราคิดไม่ถึงตอนทำพวกซูชิตอนที่มันแบบไฟจุดอย่างเงี้ยแล้วแบบลนเนื้ออะไรเงี้ยอุ้ยมันอย่างนั้นแน่เลยอะจนหมอบอกว่าจะได้กลิ่นไหม้นะเหมือนกินเหมือนกินชาบูบอกค่ะคุณหมอแล้วก็ได้ยินเสียงจีจีนึกว่าคุณหมอลองอยู่เสร็จแล้วฮะ เสร็จแล้วเหรอคะคุณหมอเลเซอร์เหงือกนะคะใช่ครับน้องฟลุ๊คเลเซอร์เหงือกเราก็ส่องกระจก เหงือกหายไปเลยเดี๋ยวขึ้นให้ดูรูป before นี่คือก่อนทำนะเห็นไหมเหงือกข้างซ้ายฟลุ๊คอะข้างซ้ายก็คือเท่ากับข้างเดี๋ยวนะข้างไหนไม่รู้อะข้างนึงที่เหงือกมันตกลงมาพอทำไปเสร็จปุ๊บเหงือกเท่ากันหมดเลยแบบเป็นทรงฟันเท่ากันหมดเลย ตกใจมากอะคุณหมอไม่รู้สึกเลยแล้วคิดว่าแบบวันนั้นคือวันที่ใส่ mock up นะเครียดมากทุกคนแบบถ้าหมดยาชาทำไงวะเนี่ยทั้งเลเซอร์เหงือกทั้งอะไรแบบคือมันจี้เหงือกออกอะมันต้องเจ็บแน่ๆเลยอะสรุปคือ กลับมาบ้านกินอะไรได้ปกติเลยก็นะครับประสบการณ์การทำก็คือแบบไม่มีอะไรเจ็บเลยเจ็บอย่างเดียวคือตอนที่คุณหมอบอกว่าเอาไหมขัดฟันมาลองทำให้เราแล้วเจ็บมามันโดนเหงือกแค่นั้นแหละไม่มีอะไรอย่างอื่นไม่เจ็บเลยนั่นแหละคร่าวๆก็เป็นการทำวีเนียร์ที่แบบตื่นเต้นแล้วก็เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวฟลุ๊คจะไปทำเพิ่มนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้บอกคุณหมอหรอกแต่คิดไว้อยู่ว่าจะทำเพราะว่าอาจจะเพิ่มล่างสองหรือไม่ก็บนสองเดี๋ยวขอลองใช้ใช้งานไปก่อนสักระยะหนึ่งแต่นี้ต้องขอบคุณทาง เอส แอล ซี คอสเซนมา เอส แอล ซี คุณหมอแดนมากๆขอบคุณ เอส แอล ซี Clinic ขอบคุณ เอส แอล ซี Hospital นะที่ support ฟลุ๊คตลอดมาต้องขอบคุณ มากๆเลยทาง เอ แอล ซี ทุกๆคนบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆคนพี่ เอ แอล ซี น่ารักมากไม่ว่าจะเป็นพี่ marketing พี่เอเจนซี่ทุกคนที่ดูแลฟลุ๊คดีทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะที่ทำให้แบบฟลุ๊คสวยขึ้นตลอดตลอดแล้วก็อยากทำอะไรก็ให้ทำหมดเลยถึงไม่อยากทำก็อยากยุให้ทำอยากเสนอนู่นอยากเสนอนี่ให้ทำตลอดนะฮะสวยเลย เอ แอล ซี จริงๆ สวยสวยนะฮะก็ขอบคุณมากนะคะส่วนรายละเอียดเรื่องทรงฟันอะไรยังไงว่าแบบเออฟลุ๊คเลือกทรงไหนอะไรไงเจอกันในคลิปหน้านะฮะนั่นแหละค่ะขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เท่านี้ก็ได้เกิดจากการนี้นะถึงลิงเก่งๆมาจากทางฟลุ๊คเลยนะคะสวัสดีฟลุ๊คขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบายก็ถ้าใครสนใจอยากทำฟันแบบฟลุ๊คนะบอกเลยว่าราคาดีมากแล้วก็คุณหมอมือดีมากฟลุ๊คลงไปมีแต่คนทักมาเยอะมากพี่ๆในวงการทักมาแบบว่าเยอะมากว่าเปลี่ยนไปเลยเนาะสวยขึ้นเลยเนาะสวยจริงๆค่ะคุณหมอแดนเก่งมากนะใครอยากมีฟันแบบฮอลลีวูดอยากฟันสวยๆเหมือนดาราเมืองนอกอะไรเงี้ยก็ติดต่อไปที่ Cosent by เอ แอล ซี ได้นะฮะก็คือ IG นี้เลยนะฮะแล้วก็นี่คือ IG คุณหมอนะฮะหมอแดนนะฮะบ๊ายบาย <laughs> อ่ะ อ่ะ